มีคนบอกว่าความสุขของคนเราคือการได้ออกไปเที่ยวแต่บางคนก็บอกว่าความสุขของเราคือการนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำอะไรจริงๆแล้วเราไม่ต้องเอาความสุขของเราไปเปรียบเทียบกับใครอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขทำมันเถอคะค่ะจงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวใครคว้า,ควาแค่เพียงที่ไว้แล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่ชรา ที่มองขออฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้นแล้วไม่มีสิ่งใดติดอยู่ในใจที่เคยลงลืมทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงาม